สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นโคตรดีนะครับสำหรับแมว ต้อนรับต้อนรับแมวสายสามเลยเอามาขายนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มันคือโปรโมชั่นตัวนี้ น้องเหมียว น้องเหมียวเขาบอกลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โกหกนะ เรื่องจริงนะครับ เกมนี้แฟชั่นแมวราคาเท่าแฟชั่นผู้เล่น นั้นหลายๆครั้งที่คุณเล่น คุณเล่นตัวแมวอ่ะ อ่า คุณจะ อยากอาจจะอยากได้เสื้อผ้าแฟชั่นประดับให้แมวของคุณ แต่ว่าราคามันสูงเกิน ตอนนี้เป็นจริงแล้วนะครับ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือลดจริงๆ ไอ้พวกราคาเหล่านี้นะครับ อ่า อยากให้คุณที่เล่นแมวหรือชอบเล่นแมวลองเข้ามาเลือกซื้อดูนะ เพราะว่าเขาเอามาจำหน่ายเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ ขนาดผม อ่า เล่นมาอยู่ สี่ ปีแล้วเนี่ย บางชุดยังไม่เคยเห็นก็มีนะครับ อาจจะตกหล่นไป โคตรเยอะ ถ้าคุณจะเหมาหมดนี่ หมดเป็นแสนนะบอกเลย อ่ะ มาดูกัน อ่า แมวเนี่ย จะมีเครื่องประดับ สาม สามชนิดนะครับ สำหรับคนไม่รู้ แต่คนเล่นแมวรู้อยู่แล้วล่ะ จะมีชุด หมวก แล้วก็ประดับ นะ ชุด หมวก แล้วก็ประดับ ถ้าเขาบอกชุด มันจะใส่ที่ลำตัว ชัวร์อยู่แล้ว ถ้าเขาบอกหมวก มันจะใส่ที่หมวก ชัวร์อยู่แล้ว แต่ แต่ถ้าคุณ ถ้าคุณเจอเนี่ย ถ้าคุณชี้ๆไปแล้วคุณเจอคำว่าประดับ เนี่ย ชุดกับหมวกใช่ไหม เจอ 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 ไล่ไป เห็นไหม ถ้าคุณเจอประดับ ประดับเนี่ย เวลาโผล่มาในตัวแมว มันจะโผล่มาที่สามส่วน ไม่หัว ก็หลัง แล้วก็หางนะครับ อย่างเช่น ชุดนี้ เห็นไหม ใส่ปั๊บโผล่หัวนะครับ นี่คือประดับ นะ มาดูประดับนี้บ้างสิ ประดับอันนี้ ไหน หัวหาย โผล่อะไร โผล่หางนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากใส่ชุดแมวเหมียวให้ครบ มันก็ต้องมีประดับหัวตัว อ่า อย่างเช่น เครื่องประดับความมืด ไหนโผล่ตรงไหนดูซิ นี่ก็หางนิดนึงนะครับ แล้วก็ไล่ไป แมวมีปีกนะ แต่จะเป็นปีกทูตสวรรค์นะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันมีปีกกี่อันนะครับ <laughs> เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นผูก ผูกหางแมวครับ ผูกหางแมว เนี่ย ผูกหางแมว หลังแมว นี่นะ นี่ปีกพยัคฆ์นะครับ อันนี้คือแมวพยัคฆ์ตัวนี้เต็มเซตโอ้ยกุหลาบพิษนะครับ กุหลาบพิษสวย กุหลาบพิษก็สวยนะครับ หลังๆ พวกเซตหลังๆจะมีปีกมาให้นะครับ เชฟเทพิทักษ์เหมียวเนี่ย อืม ก็ลองเข้ามาดูครับก็เซตเซตหนึ่งถ้าคุณใส่ ลำตัวหมวก ประดับก็ สามพัน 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 นะครับ ก็ตกตก เก้าสิบ บาทต่อชุดต่อเซต นะครับ มาหยิบหยิบมาเลือกดู ถ้าคุณไม่รู้ว่าชุดไหนคุณมีแล้วเอาเมาส์ไปชี้ ถ้ามันเขียนราคาขายต่อชิ้นหนึ่งเนี่ย เออเนี่ยคุณยังไม่มี ถ้าเอาเมาส์ไปชี้เขียนว่ามีอยู่ของใช้ส่วนตัวหนึ่งก็คือคุณมีแล้ว แล้วก็รูปตาชั่งนะครับ รูปตาชั่งเนี่ย เนี่ย ถ้ามีรูปตาชั่งหมายความว่าคุณสามารถเอาไปตลาดเอาไปขายได้ เอาไปตั้งตลาดขายได้ คุณอาจจะให้เพื่อน หรือใครก็ได้ที่มีไดมอนด์นะครับ ดึงมาแล้วก็คุณก็จ่ายเป็นเงิน G ให้เขาก็ได้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็ลองดู อาจจะมีคนซื้อไปขายนะ เดี๋ยวเช็คดิ หมวกเหมียวอบอบ เผื่อมีคนขายอยู่ หมวกเหมียว แฮม มี มันก็ไม่รู้จะมี ไม่มีครับไหม อันนี้เห็นไหม ก็มีคนขายอยู่ไม่แพงนะครับ ไอเซ็ต เซ็ตที่คุณอ่ะดูว่ามันมี เนี่ยรูปตาชั่งอยู่อ่ะ คุณจะไปเช็คในตลาดก่อนก็ได้ เผื่อ เผื่อเอาเงิน G ซื้อนะ ถ้าถ้าเกิดไม่มีก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่ซื้อไม่ค่อยได้หรอกครับ พวกสวยๆนะ อย่างเนี้ยพวกเนี้ยก็มาจากพวกโซกาชานะครับ ของแพงทั้งนั้น เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อนะครับ น่าซื้อ อ่า ผมรีวิวเท่านี้แหละครับ คุณลองเข้ามาดูแล้วกัน ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ